ละขอโมทนานะแล้วจะไปไปต่อเนี่ยท่านอาจารย์ ขอไว้ยาต่อเอออ่ะ เอออ่ะงั้นก็ขอ แล้วเออ ที่นี่ก็มีที่รักนะ นะ อ๋อทัวร์กี่วันเนี่ย อ่ะ แล้วแล้ว เออ แล้วปิดยาวเลยนะ ยาวเลยเหรอ ฮะ เป็นโพไหน ที่จะไหวมากเหรอ เออเดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนดิ เอ๊ะให้ตอนไหนไหม
บ้านลง ไปบ้านลงนี้ไปรับ
อ๋อนั่นเหรอ โอ้ยปลูกไปแล้ว ปลูกตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นปลูกไปแล้ว เออแต่ว่าปลูกตรงไหนฮะ จะไม่หาเจอไหมเนี่ย มันก็ไม่ไปแล้วเลยเนี่ย เออเดี๋ยว ฉันปลูกแล้วนะแล้วปลูกไปแล้ว โอ้นานแล้วนี่เป็นเป็นปีแล้ว เป็นปีแล้วอืม อืม เอาละ เออเออเออเอาละฉันทำแล้วแต่ว่า ฉันนึกอยู่ในแต่สัญญาไม่ดีจริงนะอืม ไม่ใช่แก่หรอก ไม่แก่แต่ว่าสัญญามันไม่มันมันเป็นตามตามความจริงของมันนะ เออก็คือทุกอย่างมันเป็นกฎไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงอ่ะใช่ไหม นะ เอาละเข้าใจว่าโยมต้องถามเลย เออ ตะกี้ฉันก็เลยพาไปดู พระอบ ที่ใส่ พระพุทธาลีวิกธาตุนะอยู่นี่นะ เออเนี่ยให้ไปดูแล้วให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ที่ไหน เอา เออ เออใช่ ใช่ใช่ ก็แยกไปตรงไหนเขา ไม่แยกแล้วไม่แยกแล้ว เอารวมตรงนี้เนี่ยนะ อืม อ่ะมีอะไรจะถามไหมถามไม่หมด <laughs> เอาเอานั่นครับอนุโมทนาแล้ว นะที่สุดนี้นะขอ คุณพระศรีรัตนตรัย และ คุณ ที่เรียกว่าคุณทาน บารมีบารมีธรรมเนาะเขาเรียกว่าบารมีธรรม พระที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของวัด โยมนะ ตั้งแต่สมัยกรุง สุโขทัยเนี่ย มีหลวงพ่อพุทธเรืองฤทธิ์ เนี่ยที่ที่ประจำอยู่เนี่ย องค์ใหญ่เนี่ย แล้วก็มีหลวงพ่อธรรมจักรเนี่ยที่ที่ตรงยืนกลางๆเนี่ย เออ แล้วก็มีหลวงพ่อโตที่อยู่หน้าองค์พระปรางค์นะ นะ แล้วมีอีกหลายหลวงพ่อนะ แล้วก็มีพระร่วงพระลือที่บนบทตรงหน้า อืม จงมาประทานพรให้ทุกท่าน ร่มเย็นเป็นสุขในร่มเงาแห่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ขอให้ทุกท่านมี ชีวิตประกอบด้วยสติปัญญาทุกทุกทุกขณะทุกเวลา โดยมีขันติธรรมคอยประคับประคองให้สติปัญญาของท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ อย่างสมบูรณ์ทุกเวลา มีเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกคอย ประคับประคอง ให้ชีวิต ทั้งตนเองและคนรอบ ข้าง มีความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นแล้วความมั่นคงของท่านทั้งหลายก็คือความมั่นคงใน สุขภาพ ความมั่นคงในชีวิตย่อมบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ความมั่นคงในหน้าที่การงานความมั่นคงในด้าน การใช้จ่ายหรือการเงินย่อมบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย เพราะทุกท่านมีความมั่นคงในเรื่อง บุญและกุศล ที่เรียกว่าความดีนี้ อานิสงส์แห่งความดีบุญกุศลจะส่งผลให้ทุกท่าน ก้าวข้ามความเจ็บความจน ภัยทุกประการ ได้อย่างแน่นอนตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติตาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิ โชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโคนัสสุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
เอากราบลาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
คารา
เอสะภะคะวะโต วะกสังโฆอาหุนายโยปาหุนาย
ทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโล
กัสสะ
ติ
อิติปิโสภะ
คะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเท
วมนุสสานัง
พุทโธภะคะวา
ติสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโมสันทิฏฐิโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโกปัจจตัง